สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยี ดี แอล พี Projector แล้วก็รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ ช่องต่อก็จะมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ วี จี เอ ถึง สอง ช่องนะครับ ช่องเสียบวิดีโอ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Audio in Audio out นะครับ ซึ่งผมต่อโดยช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับ ตอนนี้ครับ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับสำหรับสเปคของเจ้า Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio หมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ เป็นเทคโนโลยี ดี แอล พี Projector แล้วก็รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับ คุณผู้ชมครับ ผมเปิดเครื่อง Standby นะครับ แสงพุ่งแรงเหลือเกินนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ ไปชมภาพกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับว่าความแจ่มความสว่างนั้นจะขนาดไหนนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ อื้อหือ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับแหม อ่าผมจะไม่เปิดเสียงนะครับ เนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์อ่าเปิดเสียงให้ฟังหน่อยหนึ่งก่อน อ่าแล้วก็จะปิดเสียง โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ นี่คือผลงานของ Acer Projector นะครับ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ แจ่มสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio หมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับ แหม่นี่คือ Acer P หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่รองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับ หรือว่า สาม ดี Projector นะครับ ดี แอล พี นะครับ เทคโนโลยี ดี แอล พี Projector ครับ สภาพเครื่องยังคงสวยงามมีรีโมทและก็มีกล่องนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ แม่ผมตั้งไว้ใกล้นิดหนึ่งนะครับ เลยฉายได้ไม่เต็มจอก็ฉายให้ท่านได้ดูเท่านี้นะครับ ให้ดูความแจ่มความสว่างของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับ Acer Projector ตัวนี้ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ